สุขาดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ภายใต้การบริหารงานของดร.กนิษฐาทองเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย โครงการสุขาดีมีความสุข เพื่อให้สถานศึกษามีห้องน้ำที่สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงาม ซึ่งได้ดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข กับสถานศึกษาที่มีนักเรียนตั้งแต่ 10 ถึง 80 คน ได้แก่โรงเรียนสุวรรณวิทยา และโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง 2 อดุลศาสนกิจศึกษา ได้มีการ Kick Off ขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข เพื่อให้สถานศึกษาทุกแห่งได้มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ และมีมาตรฐานตามที่ทางสพฐ.ได้กำหนดไว้ครับ นอกจากนี้ยังมีการกำกับติดตามสภาพของห้องน้ำในโรงเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขกลอนประตู สายฉีดน้ำ โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างมือ และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้ได้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีบรรยากาศถ่ายเทได้สะดวก มีความปลอดภัย และน่าใช้งานตลอดทั้งปีการศึกษา ซึ่งมีการวางแผนให้โรงเรียนทุกแห่งดำเนินการซ่อมแซมให้ทันก่อนเปิดเทอม โดยหลังจากนี้จะมีการลงพื้นที่กำกับติดตาม ช่วยเหลือสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามเกณฑ์ประเมินมาตรฐานห้องน้ำสพฐ.สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม เป็นการตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุขให้กับครูและนักเรียนต่อไป